ก็อีกคลิปนึงนะครับ สวัสดีครับ เมื่อกี้ก็พอดีพลาดไปนิดนึงตรง ที่ เอาสายแจ็คเนี่ย ซึ่งเป็นแจ็คที่แจ็คสำหรับมีความไวสูงนะฮะ แล้วก็ คุณภาพค่อนข้างคนละอย่างกันนะฮะ ไปเสียบต่อพ่วงจากเอฟเฟกต์แล้วเข้าตู้ ซึ่งมันก็ทำให้สัญญาณความไวของมันนะไปทำให้เสียงมันจี่ ซึ่งจริงๆพอสลับสายแจ็คก็คือหาย คือปัญหาคือว่าเข้าใจแล้วว่ามันเป็นที่สายแจ็คนะฮะ อันนี้ก็ single coil ปกติก็ปิกอัพเอฟเฟกต์ก็ปรับเหมือนเดิมเมื่อกี้นะฮะ อันนี้เสียงจี่ก็ไม่มี นะครับ เหตุผลเพราะว่าผมเสียบสายแจ็คผิดเองนะ ขออภัยกับคลิปเมื่อกี้ที่มีเสียงรบกวนเยอะนะฮะ ก็เลยมาแถมให้อีกคลิปหนึ่งนะครับ คลิปเนี้ย ผมจะพูดว่า สายเดียวก็เฟี้ยวได้ในการฝึกปั่นนะครับ เส้นเดียวเลย ผมให้ตำแหน่ง position เดียวเลย ถ้า เป็นตำแหน่งนี้ มันคือเสียง C นะฮะ octave ของตรงนี้ ซึ่งหมายความว่าถ้าเราได้ position นี้เราก็แค่ทอนอีกมาสามบาร์ แต่ว่าเปลี่ยนสายเป็นสายสี่ ก็จะอยู่แต่ position เดียวกัน ก็คือโดเรมี ไล่มือตัวนะครับ เรมีฟา นะครับ มีฟาซอน สายเดียวนะฮะ แล้วก็ซอนลาซี ลาซีโด นะ ซอนลาซีนะ โดเรมี เรมีฟา มีฟาซอน นะครับ มีฟาซอน ฟาซอนลา เมื่อกี้ข้ามไปตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ซอนลาซี แล้วก็ลาซีโด นะครับ แล้วก็ทีโดเร มันตรงนี้มันจะไม่มี แต่ว่าเราจะมาเพิ่มตรงนี้เป็นเสียงทีนะ ทีโดเรโดเรมี จบที่มี แต่ว่ามันก็คือสเกล C แต่ว่าผมให้ฝึกนิ้วจนสุดมันจนถึงบาร์ตรงนี้ ยี่สิบเอ็ด นะฮะ กีตาร์ตัวนี้มี ยี่สิบสอง บาร์นะครับ ทีนี้ ดีดขึ้นลงด้วยการ โพสต์ค้ำนิ้วนี้ไว้นะฮะ ตรงนี้จะเล่นแบบนี้ก็ได้เพื่อจะได้ฝึกระเบียบนิ้วไว้ในตัวนะครับ เห็นไหมฮะ นิ้วโป้งนะฮะ ก็คือจะหักงอกลับมาอย่างนี้ ฝึกฝึกระเบียบนิ้วไว้อย่างเงี้ยตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ ตัวนี้ปิ๊กก็นอนนอนดีดนะ นะฮะ เอาละ เมื่อกี้เริ่มต้นด้วยการดีดช้าๆ ลงขึ้นลงนะ หรือจะขึ้นลงขึ้นก็ได้นะ ไม่ว่ากัน ครับ ทีนี้ลอง ไม่ต้องไวนะฮะ นิ้วไม่ต้องเคลื่อนที่ไว แต่ pick ให้ run ในจังหวะพอดีเหมาะพอเหมาะหนึ่ง สลับขึ้นลงเป็น alternate แบบแบนๆ pick เนี่ยนะฮะ แล้ว pick มันก็จะไม่เลื่อนหลุดตามที่ผมเคยบอกไว้ในคลิปก่อน นะครับ อ๋อคิดว่าหมดแค่นี้ใช่ไหมยังนะครับ มันไม่ใช่เป็นลักษณะถอยกลับอีก นะครับ เมื่อกี้เดินหน้า อันนี้ แน่นอนล่ะ หลังจากคนที่ไม่เคยฝึกแบบนี้นะครับ หรือแม้กระทั่งคนที่ฝึกมาแล้วเนี่ยขนาดอย่างผมเนี่ย บางทีแบบสลับ pattern ในการเรียงนิ้วเนี่ย สมอง <laughs> ความไวของสมองในการสั่งประสาทบางทีแบบพลิกกลับมาไม่ทันเหมือนกันนะฮะ แต่เดี๋ยวมันยังจะมีวิธีฝึกให้สมองมันซับซ้อนกว่านี้อีก จากแค่เดินหน้า ถอยหลัง นะครับ นะเดินหน้า ถอยหลัง เห็นไหม pattern โน้ตก็จะไม่เหมือนกันนะฮะ อย่างนี้ก็ได้นะฮะ รักษาระเบียบนิ้วไว้นะฮะ ถ้าอย่างนี้ก็ใกล้ๆกันอย่างนี้มันไม่ห่างมากก็เป็นอย่างนี้นะฮะ แต่ว่ามันก็จะได้พลังมากกว่านิ้วก้อยนะครับสำหรับคนที่รู้สึกว่านิ้วก้อยมันเป็น little little finger นะฮะ มันก็จะออกแรงได้น้อยกว่า เพราะฉะนั้นหาระเบียบนิ้วให้สวยงามนะครับ ในกับให้พอเหมาะให้พอดีกับกับที่ที่เล่นนะฮะ อย่างเช่นตรงนี้ถ้าเป็นตรงนี้ อาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้ ถ้ามันกลางมากไปอย่างนิ้วก้อยมันจะไม่ค่อยมีแรงนะฮะ แต่ถ้ามาหุบๆอยู่อย่างเงี้ยนิ้วก้อยมันจะมีแรงสู้กับนิ้วพี่ๆได้อีกสามนิ้วนะฮะ เป็นสรีระของร่างกายนะครับ ไม่ต้องไปตกใจว่าเอ๊ะนิ้วก้อยผมไม่มีแรงไปวิตกกังวลนะ อย่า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 ไปคิดอย่างนั้นนะฮะ นะครับ เดินหน้า ถอยหลัง ทีนี้ยังมี นิ้วนี้โพสไว้ฮะ ขอเล่นเร็วๆนะ สลับหน้าหลังยังได้ฮะ งานเล่นไปนานๆมันชักหมดแรงนะฮะเพราะฉะนั้นความไวในการเล่นอย่างเงี้ยนะเดี๋ยวนะรอพักแป๊บนึง เล่นไปก็ชักหมดแรงกันนะฮะ ความไวอย่างเงี้ยที่เราเห็นเนี่ย มันก็มาจากฝึกจากเส้นเดียวเนี่ยนะไม่จำเป็นต้องเยอะเส้นครับ เดินหน้าถอยหลัง นะ ต้องการจะไหวหลายเส้น นะครับเดินหน้า เดินหน้าก็คือนิ้วเรียงอย่างนี้นะหนึ่งสองสามสี่อันนี้ผมว่านิ้วหนึ่งสองสามสี่นะครับ ถ้าบางตำราก็เป็น I M N L นะฮะ Little Nail Middle Index นะครับ ตัวนี้ก็เป็น Tom นะ T นะ หนึ่งสองสามสี่อย่างเงี้ยนะฮะหนึ่งสองสามให้หนึ่งนะสังเกตดูนะฮะขี้เกียจพูดเป็นอะไรที่เป็นลายลักษณ์อักษรเพราะว่าเห็นเนี่ยมันจะ มากกว่าอธิบายด้วยคำพูดเป็นร้อยเป็นพันคำนะครับ นะครับพวกนี้ความไวในการเล่นไล่สเกลเนี่ย ที่รันปรุดปราดเนี่ยนะฮะมันก็มาจาก ไอ้สายเดียวนี่แหละนะครับแค่เอามาใส่ในสเกล นะครับ นะก็มาจากไอ้การยกนิ้วสลับอย่างเมื่อกี้นะฮะเพียงแต่ว่ามาใส่สองสาย เห็นไหม นะครับ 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 ไปฝึกกันดูนะฮะ นะฮะ อ่าผมก็จะถนัดอย่างนี้มากกว่านะฮะ นะนานครั้งก็จะโผล่มาอย่างนี้นอกจากสิ่งที่มัน sequence นิ้วจริง เล่นมากก็เมื่อยมือ ครับไปฝึกกันฮะไอ้ลูกที่บอกไอ้ลูกมั่วๆก็ไม่ต้องฝึกนะฮะเดี๋ยวมันมั่วเองนะเล่นไปไม่ <laughs> เล่นไปสักพักหนึ่งว่าเออขี้เกียจแล้ว เมื่อยด้วยอะไรด้วยมั่วฮะขอบคุณครับ